สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ten cave House of Toys ครับผม อี พี นี้ครับกับ Lego นี่เลยข้างหน้านี้ HOCUS POCUS นั่นเอง Disney นะ ใครเคยดูบ้างครับ ออกมา สอง ภาคนะครับ ตั้งแต่ยุค เก้าสิบ ภาคแรกปี หนึ่งเก้าเก้าสาม และก็ Disney เอากลับมาทำเป็นภาคต่อตอนปี สองพันยี่สิบสอง กับ HOCUS POCUS ภาคที่ สอง หาดูได้ทาง Disney Plus นะครับผม แต่ถามว่าชอบไหมกับหนังเรื่องนี้ก็ไม่ได้ว้าวอะไรมากนะ หนังแม่มดน่ารักตอนเด็กๆ Disney ดูนะครับ แต่จัดชุดนี้มาเพราะว่าไอ้ Snow White นี่แหละ ไอ้บ้านคนแคระทั้ง เจ็ด แต่เอามาวางคู่กันเรียง แล้วก็ Disney Castle ปราสาททำเป็นเหมือนแบบดิสนีย์แลนด์อ่ะ เออ นะ สองหนึ่งสามสี่หนึ่ง ครับ รหัสชิ้นส่วนทั้งหมด สองพันสามร้อยสิบหก ชิ้น เป็น Lego Ideas นะครับ สิบแปด บวกความยากนะ บ้านแม่มดหลังนี้ minifigure ทั้งหมด หก ตัว มีแม่มด สาม ตัว แล้วก็มีนะเด็กๆอีก สาม คนจำชื่อไม่ได้แล้ว เดี๋ยวตอนต่อ minifigure เสร็จค่อยว่ากันอีกที และก็ตัวแสบเลยกับเจ้าบิงส์แมวดำนั่นเองนะครับ ราคานะ Lego Store เหมือนยังมีอยู่หาได้อยู่นะ นี่ก็จัดมาจาก Lego Store สยามพารากอนนะครับ เจ็ดพัน กว่าบาท อืม เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกันนะ ดองไว้สักพักแล้ว นี่เลย HOCUS POCUS บ้านเคยเห็นของจริงแล้วที่ store เขาต่อไว้นะ มันออกมาปี สองพันยี่สิบสาม หลังจากหนังออกนะ ช่วงประมาณเดือนกรกฎาคมนี่ก็ยังไม่ถึงปีนะเซตนี้ สองพันสามร้อยสิบหก ชิ้นครับ ออกมากองอยู่ข้างหน้าแล้ว มีทั้งหมด สิบห้า เบอร์ครับผม ส่วนใหญ่เบอร์ละถุงหมดเลยนะ แบบนี้ง่ายๆเลยนะ มีแบบถุงเล็กๆอันนี้นิดเดียว แล้วก็มีถุง plate มาให้เป็นฐานบ้านแหละนะ คู่มือครับ นี่สติกเกอร์ก่อนเลย มีมาแผ่นหนึ่ง น่าจะเป็นลายประตงประตูหน้าต่าง เครื่องครัวนะครับ หนึ่งแผ่น คู่มือสีสันสดใส มีอะไรบ้างไหนดูซิ จึ๊บนี่เปิดมาเลย It's just a bunch of hocus pocus but look they conjure นะครับนะภาพการ์ตูนนะครับว่า อืม นี่ใครเนี่ย ทีมดีไซเนอร์หนาใช้ได้อยู่คู่มือน่าจะประมาณนี่เลย สองร้อยสี่สิบห้า หน้านะ ก็จะสำเร็จแล้ว และเดี๋ยวตอนท้ายเราจะเอาบ้านไปวางคู่กับนะ บ้านสโนไวท์กับปราสาทดิสนีย์แคสเซิลด้วย <laughs> เอาละครับ Day one เรียบร้อยกับ HOCUS POCUS บ้านแม่มดหลังนี้ ครึ่งทางครับต่อไปทั้งหมด แปด เบอร์ ใช้เวลาไป สาม ชั่วโมง ก็ได้ minifigure มา สาม ตัว แล้วก็เจ้าบิงส์นี่เลยอยู่ด้านหน้านะครับ เจ้าแมวดำ เดี๋ยว minifigure ค่อยมาว่ากันตอนท้ายอีกทีหนึ่ง ถุงเบอร์หนึ่งเราจะได้รั้วแล้วก็ประตูหน้าบ้าน แยกชิ้นนะแบบนี้นะ เจ๋งดีได้อารมณ์ดีหลอนๆนะครับ นี่เลย มีเป็นแบบสุสานอยู่ข้างหน้าด้วยอารมณ์เหมือนในหนังเลยนะ และก็มาดูที่ตัวบ้านครับ ชั้นหนึ่งนี่เลยประตูเข้าข้างหน้า นะบ้านหลังนี้เนี่ยมันเป็นบ้าน ของ สามสาวตระกูลนี่เลย Sanderson ใช่ไหม นี่เลยรอบๆด้านหลังตรงนี้ชอบมาก เรียกว่าอะไรอ่ะกังหันน้ำปั่นน้ำอะไรเนี่ยเออเดี๋ยวเราจะเล่นได้หมุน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 ตรงนี้ตรงหน้าต่างเปิดได้หมด นะจะมีผนังนี้ฟรึบสามารถเปิดออกมาแบบนี้ได้เลย นะและอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นโค้งๆอยู่ตรงนี้นะครับรายละเอียดแจ๋วเลยตอนนี้นะบันไดขึ้นชั้นสองนี่เลยตรงนี้หม้อต้มอ่ะหม้อต้มยาพิเศษ นะบ้านหลังนี้เป็นเหมือน shop เป็นเหมือนร้านขายของเวทมนต์อ่าถ้าเกิดใครดูหนัง นี่เลยรายละเอียดนะล่ามส่งล่ามโซ่แล้วก็อันนี้เลยไฮไลท์ please do not touch ไอ้กล่องนี่แหละกระจกหนังสือกระถาปลุกคืนชีพผี นะตรงนี้มีแคชเชียร์ขายของขึ้นมาไม้กงไม้กวาดตรงนี้เป็นเตียงแบบสามเตียงเรียงกันเลยนอนกันสามสาวนะครับ มีไม้กวงไม้กวาดวิเศษนี่แม่มดวิ่งมีเครื่องดูดฝุ่นด้วยอันนี้ เดี๋ยวจะให้ดูนี่ก่อนเลยหนังสือ เปิดออกมาฟรึบเล่มนี้ชื่อหนังสืออะไรนะลืมไปแล้วใครดูจำได้มันมีชื่ออยู่นะหนังสือเล่มนี้สติกเกอร์ติดเยอะพอสมควรเลยนะครับแต่ละจุดเปิดมานี่เลยคาถา อยู่ตรงนี้อืมโอมมะลึกกึกกึยมะลึกกึกกึยมะลึกกึกกึยฮ่าฮ่าฮ่า แท้แดนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม Day ทู โดนไปอีกสองชั่วโมงเบ็ดเสร็จชุดนี้ประมาณห้าชั่วโมงครับผม สองพันสามร้อย กว่าชิ้นนะก็ตามปกตินะไม่ได้ยากมากไม่ได้อะไรมากต่อไปดู HOCUS POCUS ไปจบไปสองภาคเลยแล้วก็ฟัง The Ghost ด้วยนะครับทาง TikTok นะครับ minifigure หกตัวอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับถุงที่หนึ่งเราจะได้รั้วและก็ประตูนะก่อนเข้าบ้านหลังนี้นะครับเขาจะเรียกว่า Sanderson Sister นี่เลยนะแม่มดทั้งสามคนตระกูล Sanderson มีป้ายอยู่ข้างหน้าเขียนว่า Sanderson Witch Museum เป็นเหมือนบ้านพิพิธภัณฑ์นะขายคงขายของด้วยเกี่ยวกับแม่มดนะครับตระกูล Sanderson แอบชอบหลังนี้มากกว่าบ้านคนแคระเพราะว่ามันเต็มนี่เลยเดี๋ยวเอา ประตูออกก่อน minifigure เดี๋ยวเรามาดูกันตอนท้ายฟรึบอ่ะมาดูบ้านรอบๆกันก่อนคือมันเต็มนะ สามร้อยหกสิบด้านประกบปิดหมดเลยอ่ะอันนี้ชอบแจ๋วเลยและอีกหนึ่งอย่างก็คือลูกเล่นของบ้านหลังนี้นี่เลย หลังคาเปิดขึ้นได้เราจะเห็นรายละเอียดข้างในเดี๋ยวได้ดูกันนะครับตัวนี้เราแยกออกได้จะเห็นตัวโค้งๆที่เป็นตัว นี่ รายละเอียดข้างในมีไอ้ Book of Spell หนังสือใช่ไหมอันนี้อีกหนึ่งอันแล้วก็ด้านหลังนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถเปิดออกเล่นข้างในได้อีกเหมือนกันนะถือว่าแจ๋วเลย และอีกหนึ่งไฮไลท์เลยก็คือไอ้ตัวที่เป็นเหมือนที่ปั่นน้ำเนี่ยกังหันนั่นเนี่ย สรุปก็คือหมุนตรงนี้แล้วนี่เลยตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ท่อไฟท่อเตาผิงอ่ะเออแล้วก็มีไฟเหมือนควันขึ้นมาอย่างนี้ด้วยอ่ะน่ารักมากครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดข้างในกันชัดๆกันครับคราวนี้ นี่เลยชิ้นส่วนสุดท้ายเลยนะครับ เบอร์สิบห้าครับ เป็นเหมือนห้องนะมีเตาผิงอีกมีอะไรอีกนะเก็บคงเก็บของที่จะเอาไปประกบปิดเข้าไปกับบ้านตรงนี้ทำให้บ้านมันดูเป็นมิติไม่ได้เป็นแบบเหลี่ยมๆธรรมดามีตรงนี้อีกหนึ่งจุดมา นี่เลยมีชานบ้านบันไดขึ้น step เข้าประตูประตูเปิดเล่นได้นะ แล้วก็นี่เลย The Sanderson Witch Museum นี่เลยนะครับ น่ารักดีรายละเอียดนะ ตัวหลังคงหลังคาสีน้ำตาลตรงนี้ก็แจ๋วดีทำให้แบบเหมือนไม้มันดูแบบว่าเก่าๆและเออนะมีใบบงไม้ไม้ต้นไม้ตลอดนะครับ ตรงนี้ก็จะมีอีกปล่องหนึ่งนะยื่นออกมาแต่ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรมากนะล้อก็หมุนดีเลย แล้วก็ด้านหลังมาตรงนี้ หลังคาสวยงามเรียบร้อยแข็งแรง เปิดมาฟรึบตรงนี้ก็ที่เห็นไปแล้วตอนนะ day one ตรงนี้เปิดเตาไฟได้นะครับ day two เราจะมีแชนเดลง chandelier อะไรตรงนี้มีรายละเอียดอีกนิดนึงนะภายในของตัวบ้านนี้ Book of Spell ตรงนี้อ่ะแล้วก็หลังคานี้ปุ๊บเปิด จริงๆ ฝั่งนู้นก็ยกเปิดขึ้นได้ด้วยนะ แต่จะต้องเอา part อ่าที่เป็นหลังคาเล็กๆออกนะมีใยแมงมุมมีนี่ชอบมาก นี่เป็นเหมือนกรงขัง นี่กระดูกเอาไว้แชนเดลง chandelier หลอนดีหลอนดีเนี่ยตึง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 อ่ะนะใช้ได้เลยนะครับ น่ารักมากฟรึบอ่ะหน้าบ้านกลับมาเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เดี๋ยวไปดู minifigure กันต่อครับ minifigure ตัวแรกครับกับวินนิเฟรด Sanderson พี่สาวคนโตนั่นเองกับชุดสีเขียวนะครับ เป็น slope brick กระโปรงนะ ด้านหลังมีสกรีนมานะครับ สวยเลยนะไฮไลท์เลยนะของแม่มด สาม ตัวนี้นะครับ คือทรงผมนั่นเอง โมผมที่เลโก้จัดมาให้นะครับ ย้อนยุคกันไป หนึ่งเก้าเก้าสาม ตัวที่ สอง ครับนะพี่สาวคนกลางกับแมรี่ Sanderson ครับ เห็นไหมทรงผมนี่เลยของนางจะเป็นเหมือนอารมณ์แบบหมวกแม่มด แต่เป็นผมขึ้นมาแบบนี้ สวยงามนะครับ และคนที่สามน้องสุดเล็ก ผมชอบมากที่สุดซาร่า Sanderson แม่มดสุดเซ็กซี่ <laughs> นี่เลยทั้งสามตัวนะ ก็กลายเป็นแบบว่าแม่มดใจร้ายของดิสนีย์เวอร์ชันหนัง เอาไปอยู่กับพวก Evil Queen นะ บ้านหลังนี้ให้ Evil Queen มาอยู่ก็ได้นะ <laughs> ตัวต่อมาครับผมกับน้อง Alison Watt ครับผมนี่เลยถือกระปุก salt เกลือนะ แม่มดกลัวเกลือ <laughs> นะทรงผมก็น่ารักดีบอกแล้วเซตนี้นะกับทรงผมนะเจ๋งเลยมีสองหน้าแบบนี้ หน้าโกรธกับหน้าธรรมดานะครับ ตัวต่อมาครับกับแม็กซ์เดนิสันครับเด็กหนุ่มนะพี่ชายไม่อยากมาอยู่เมืองนี้นะครับ นี่เลยหน้านี้ตกใจเจอแม่มด แล้วก็มีสองหน้าอืมนะก็ fig ธรรมดาตัวนี้ไม่ได้มีอะไรมากสำหรับน้องแม็กซ์แต่ไฮไลท์เลยคือน้องสาวนั่นเองนะครับ กับน้องเดนนี่เดนิสันนะครับ น่ารักมากเป็น fig ขาสั้น แต่งตัวเป็นชุดฮาโลวีน costume นี่เลยถือกระป๋องไป trick or treat นะครับ น่ารักตรงไหน ตรงผมนี่แหละกับหมวกแม่มด มาเป็นชิ้นเดียวกันนะแบบนี้ นี่อ่ะชุดฮาโลวีนออกไป trick or treat และอีกหนึ่งตัวลืมไม่ได้ นี่เลย เจ้าบิงส์นะ ก็เป็นโมเลโก้แมวดำทั่วไปนี่แหละ ไม่ได้มีอะไรพิเศษ แต่ก็นะสำคัญมากสำหรับเรื่องนี้กับ Hocus Pocus นี่เลยครับผม สเกลเล่นด้วยกันได้ วางด้วยกันได้เลยนะ บ้านคนแคระแอบดูใหญ่ไปเลย <laughs> นะสองชั้นเหมือนกันดูอารมณ์แล้วก็โอเคนะครับ นี่เลย อารมณ์ว่านี่คือบ้านสโนไวท์นะฝั่งคนดีบ้านเจ้าหญิง อันนี้ฝั่ง evil บ้านแม่มดนะแจ๋วเลย และอย่างที่บอกบ้าน HOCUS POCUS เต็มหลังคนแคระด้านหลังไม่มีปิดด้วย อืมนะแต่วางอย่างนี้ได้ วางโชว์แบบนี้สวยเลย
ลองมาวางกับ castle ให้ดูหน่อย ว่าไงครับมิสเตอร์วอลต์ดิสนีย์อึดอัดไหม <laughs> นี่เลย บ้านคนแคระบ้านแม่มด และก็ปราสาทดิสนีย์ของเรา <laughs> ที่มันแคบอัดๆอยู่นะ เดี๋ยวรออีกหนึ่งชุด ค่อยหาพื้นที่ขยายไปนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะ ภาพในหัว เดี๋ยวค่อยๆ จัดไปดิสนีย์ล้วนๆ Love ya.